นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ครัวคุณหนุ่ยมาวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ นี่ค่ะ เจดีย์สมัยอยุธยาค่ะ นี่ค่ะ วันนี้จะพาขึ้นไปบนเจดีย์นู้นนะคะ ครัวคุณหนุ่ยจะขึ้นไหวมาลุ้นกันค่ะ นี่ค่ะ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สาธุสาธุบุญค่ะ สาธุบุญค่ะ ลงแล้ว สวยงามค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ชมบรรยากาศไปนะคะ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เราจะขึ้นไปนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านคะ ขึ้นไปนี่ค่ะ สูงเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี อ่ะครัวคุณหนุ่ยจะพาขึ้นไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ มากับลูกสาวกับแฟนค่ะ พาลูกๆมาไหว้พระค่ะวันนี้ โอ๊ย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  นี่ค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ หอบเลย เดี๋ยวขึ้นมา หอบเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ รอบๆเจดีย์นะคะ นี่ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ อยุธยาเมืองเก่าของเรานี่แหละค่ะ สร้างสมัย อยุธยาค่ะ ครัวคุณหนุ่ยเหนื่อยเลย เอฟ ซี ค่ะ ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะค่ะ เพราะว่า ชื่อเสียงดังมากไปถึงต่างประเทศค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เราขึ้นมาถึง เราเดินรอบค่ะ กลัวความเหนื่อยเลยค่ะ ความสูง ขนาดยังไม่ถึงสูงนะคะ สูงมากค่ะ ข้างล่าง เอ๊ะ เราขึ้นมาได้แล้วค่ะ สาธุบุญแก่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ